หุ้นเด่น ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
อัปเดตมุมมองตลาดนะคะ กับทางด้านของคุณปิงประกิตค่ะ คุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ขอกลยุทธ์ตลาดหุ้นนะคะ โดยเฉพาะฝั่งของสหรัฐอเมริกาในสัปดาห์นี้หน่อยนะคะ
อ๋อ mid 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 week ก็คือประมาณกลางๆสัปดาห์นี้ตลาดหุ้นอเมริกาน่าจะเริ่มแผ่วนะครับ อ่า มันจะมีเรื่องการรอเรื่องการรายงานตัวเลข แล้วก็เรื่องของการคาดการณ์ว่าเฟดจะอาจจะพิจารณาขึ้นดอกเบี้ยเล็ก ๆ นะครับบวกกับตลาดเนี่ยมันฟื้นตัวรับกับเรื่อง debt ceiling มาเยอะแล้ว นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ตลาดหุ้นอเมริกาน่าจะมีโอกาสย่อเราเปิด put ได้นะครับ จากเอส
ค่ะ
พี เอ็กซ์ เอ็น ดี เอ็กซ์ มันขึ้นมาเยอะ ส่วนหุ้นไทยเนี่ยผมคิดว่ากำลังมีความคาดหวังกับเรื่องการเมืองดีขึ้นนะครับ เอ่อเริ่มมีการมุมมองว่าเพื่อไทยน่าจะมีโอกาสนะครับพลิกกลับมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลได้ในที่สุดนะครับ ซึ่งตลาดทุนก็น่าจะตอบรับในทางที่ดีกว่านะครับนะครับดังนั้นช่วงนี้ตลาดหุ้นไทยมันก็มันลงตอบรับเรื่องความไม่แน่นอนเรื่อง politics ไปเยอะแล้วนะครับ จากนี้ก็จะลงยากมากขึ้นนะครับ อาจจะมีการแกว่ง ปรับเพิ่มขึ้นได้ แต่เน้นลงมาย่อลงมาก็เน้น long call ดูมีพื้นที่ในการทำกำไรได้มากกว่า นะครับ
ค่ะ ก็คือตลาดหุ้นไทยมีโอกาสที่จะขยับขึ้นนะคะ แม้เรื่องของผลการประชุมกนง.จะมีเอฟเฟกต์ไหมคะ
เอ่ออาจจะมีโอกาสเป็นในทุนด้วยถ้าเกิดตัดสินใจขึ้นดอกดอกดอกเบี้ยครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
ตลาดหุ้นก็จะตอบรับในทางบวกอีกดอกหนึ่งนะครับ
อ่า เพราะฉะนั้นตลาดหุ้นไทยนี่ลุ้นปัจจัยบวกหลายเรื่องเหมือนกันนะคะที่จะ drive ในระยะสั้นให้มีโอกาสฟื้นตัวนะคะ
ครับครับ
ค่ะได้ค่ะกราบขอบพระคุณคุณปิงนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ตลาดหุ้นไทยนะคะ มีโอกาสที่จะฟื้นจากหลายปัจจัยนะคะ ก็เป็นการเก็งกำไรในฝั่งของตัว เซ็ต ห้าสิบ นะคะ แต่ว่าในฝั่งของตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยนะคะ ก็เรียกว่าไม่ค่อยจะสู้ดีค่ะนะคะ ก็น่าจะมีโอกาสย่อนะคะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้เก็งกำไรในฝั่งของขา put นะคะ ก็คือขา short นะคะ สามารถเก็งกำไรผ่าน ดี ดับเบิลยู ของค่าย สองแปด Macquarie ได้นะคะ ในฝั่งของตลาดอเมริกานะคะ ผ่านทั้งตัว เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ เอ็น ดี เอ็กซ์ ดี เจ ไอ นะคะ ก็เก็งกำไรฝั่ง put ค่ะ มีหลายซีรีส์ให้ท่านเลือก ยกตัวอย่างเช่นตลาด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index นะคะ ผ่าน ดี ดับเบิลยู ของค่าย สองแปด Macquarie นะคะ มีหลายซีรีส์ค่ะ เช่น เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ สองแปด พี สองสามศูนย์เก้า เอ ค่า Gearing สิบจุดหก Sensitivity ยี่สิบจุดห้า นะคะ รวมไปถึงตัวของ เอ็น ดี เอ็กซ์ นะคะ ก็ยกตัวอย่างนะคะ เก็งกำไรในฝั่งขาลง put ตามที่นักวิเคราะห์แนะนำนะคะ ในเป็นการเทรดระยะสั้นนะคะ ก็จะมีตัวของ เอ็น ดี เอ็กซ์ สองแปด พี สองสามศูนย์เก้า เอ ค่า Gearing เก้าจุดแปด Sensitivity สี่สิบ เก้าจุดหกห้า นะคะ รวมถึง ดี เจ ไอ นะคะ ก็ดาวโจนส์ค่ะ สามารถเก็งกำไรได้ทั้งฝั่งขาขึ้นขาลงเช่นกันนะคะท่านนักลงทุนสามารถที่จะเทรดนะคะ ตลาดหุ้นอเมริกาผ่านดัชนีอ้างอิงนะคะ เป็นตัว ดี ดับเบิลยู ที่อ้างอิงกับดัชนีในฝั่งของสหรัฐอเมริกาค่ะ ดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ นะคะ กับ ดี ดับเบิลยู ของค่าย สองแปด Macquarie ค่ะ โดยสามารถรับบทวิเคราะห์จากนักวิเคราะห์นะคะ ฟรีนะคะทาง ไลน์ ไปแอดเพิ่มเพื่อนนะคะที่ แอท ไทย ดี ดับเบิลยู หรือสแกน คิว อาร์ Code นะคะตรงบริเวณมุมจอนี้ได้เลยนะคะ ส่วนเรื่องของการดูตาราง gearing นะคะ แล้วก็ซีรีส์ต่างๆของการเทรดเนี่ย ท่านสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของ Macquarie ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทย ดี ดับเบิลยู ดอท คอม